ชื่อเจดีย์ชื่อว่า พระมหาเจดีย์สัพพันธรังสีมันว่าเป็นทั้งไหนครับหลวงปู่ครับ
โอ้ดีจ้ะ อยู่คือกับมิตรรัศมีทั้งหกเป่งออกอยู่บนเล่า ขาวกับขาวเหลี่ยมเหรียญกับเหรียญเหลี่ยม ผสมสูตรแปลว่ามีรัศมีทั้งหกผสมอยู่ในหันพนา
ครับ
แสดงแสดงว่าคนไหนที่บูชาพระ
แสดงว่าผู้ใดได้บูชาเหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปีหลวงปู่ได้สร้างเจดีย์พร้อมมันบ่ครับ
โอ้
เงินทุกบาทอยู่เจดีย์หมดเลย
เพราะว่าเงินอยู่ในเจดีย์หมดเลยครับเอาหลวงปู่ครับ
โอ้ย มีอานิสงส์คักโย
สาธุ
อันไม่คือดังนี้
ครับ
ตัณหังกโลมหาวิโลไปวาง ตัณหังพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่แรก เมธังกโลมหายโสตรนังกโลโลกหิโต ทีปังกโลสุตินทโลโกทัญโยชนะปาโมโข มังคโลปุริสาสโค สุมโนสุมโนสีโลเรวโตละเทวัตโน โสภีโตกุณสัมปันโนอโนมัทัสสีสมุตตโม ปทุมโมโลกปัจโชโตนารโทนรวรสารถี ปทุมุตสะตตะสาโล สุเมโตอปติบุคโลสุสาโตสัพพโลกโค ปิยทัสสีนาราสโคอัตตทัสสีกาลุนิโก ธรรมทัสสีตโมนุโทสิตโถ อัสโมโลเจติโสจะวรโต วะตังพะตังวโล พุทโธจะวรโทพุทโธวิปัสสีอนุปโม สิกขีสภะหิโตสัทธาเวสโภสุขะ ทายโกปกุสันโตสตะวาโหโกนาคมโน หรัญจโหกัตโปสิริสัมปันโน โคตโมสกยะภงคโว ในพระกัปมีพระเจ้า สี่พระองค์
ครับ
เกิดไปแล้วนั่งพระศรีอริยเมตไตรเป็นองค์ที่ห้า
ครับ
เมื่อสิ้นสุดศาสนาของพระโคดมแล้วก็จะมีพระพุทธเจ้า ชื่อว่า ศรีอริยเมตไตรโย
ครับผม
ในแผ่นดินไทยนี่เพิ่นก็มาเกิดหลายหนละพนา
ครับ
อันอันที่หนึ่งก็เกิดในสมัยอยุธยา
ครับ
คืออำบ้านทาวงอำเภอทาวงลพบุรีโอมาเกิดที่หนึ่งตัว
ครับผม
อันที่สองก็สมัยรัตนโกสินทร์
ครับ
หลวงพ่อโตก็ได้สร้างมัน ไว้วัดอินทร์ ทรงบิณฑบาตอยู่หันละ
ครับ
อันนี้คือว่าศรีอริยเมตไตรคือกันโย
อ๋อ องค์คือหลวงปู่ร่วมบุญมื้อนี้กับพี่น้องร่วมบุญนำ
เออ
ครับ
อัน ไม่ถึงก็เลยคิดแบบสร้างมัน
ครับ
พุทธพุทธรูปหิน
อ๋อครับผม
อันสูงจักเมตรบ่ไปไป
ห้าเมตรครับหลวงปู่
โอ้สูงห่างในปนภูมิบา พอก็เลยว่าอนุญาตตั้งชื่อให้พระศรีอริยเมตไตรสร้างสัตว์ยืนโปรดสัตว์ไป
ครับผม ครับสาธุ
ออกจากนี้ก็มีพระเจ้าอีกแปดพระองค์ไป
ครับผมเอาฟังเด้อพี่น้องบัดนี้
คือรามพุทโธ องค์หนึ่ง
ครับ
ธรรมราชา ธรรมสามี
ครับ
ธรรมรังสี
ครับ
นารัตพุทโธ
ครับ
สีโห สีโหพุทโธ
ครับ
นารัสีโหนะครับ
ครับผม
เทวะเทโว
ครับ
ติโส สุมังคโล
ครับ
องค์สุดท้ายพนะ ยังอยู่แปดอีก
ยังอีกแปดพระองค์
เออ
ครับ
อันนั้นนี่ผู้อยากเห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตรก็ที่ได้เห็นอยู่แล้ว
ครับผม สา
แล้ว
ธุ
คันที่ข้านเกิดกัน ท่องเที่ยวในวัฏสงสารหน่อยไง เกิดเป็นเทวดานะเกิดมาเกิดเมื่อบุญเทวดาก็เกิดมนุษย์ เมื่อบุญพรหมโลกลงมาเกิดมนุษย์อีก
ครับ
ที่เลยพ่อพระพุทธเจ้าอีกแปดพระองค์มันนอกจากศรีอริยเมตไตรพระ
ครับผม
เมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าโปรด ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสัตว์ สิ่งดีสิ่งชั่วสิ่งเลวสิ่งสร้างเมื่อดี เช่นต้นไม้ภูเขาเล่ากาเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปคนก็คือกัน
ครับผม
เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไป
ครับ
โอ้บ่มีกี่ลังยั่งยืนในวัฏสงสารตัวประเทศบรรลุพระอรหันต์
ครับ
ในพระพักตร์ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ทั้งเก้าพระองค์องค์ไหนองค์หนึ่งได้อยู่พนะ
ครับ
อันทุกท่านนี่ผู้ ปรารถนาอยากได้เงินได้ทองก็ให้ได้เด้อ
สาธุ
ถ้าผู้อยากได้คำก็ไปเกิดอยู่เล่าเด้อคำเล่าบ่อืด
สาธุ ครับผม
กินกำลัง กินกำลังสัมปทาน
ครับ
ใส่คารถไฟกระเจ้าเออเฮ็ดอันท้องพังเอาโลดเด้อคนน่ะเล่าว่า
ครับผม
ขนเป็นรถไปสู่ปักกิ่งพุ่นละโอ้มาขนไปหลายแท้ก็เรียกว่า
อืม
อันสัมปทานผู้เบี้ยแน่
ครับ
หัวพันแน่
ครับหลวงปู่จักไปลอยเบิงจักย่ามใดเนาะจักไปย่ามใด
อัน อันแห่ค่ำกับแห่เงินนี่หลายหลายเล่า
แห่เงินแห่คำ
เออแห่ตะกัว
แล่เงินแล่ทองคำครับ
เออ ไส้หนักบุรีแน่โอ้มาหลายหม่องเลย
ครับ ครับผม
อันตาผู้เบี้ยก็ม้อแรงแล้ว
ครับ
กำลัง อันใส่แนวผันน้ำให้หินโยนพัดลมบักไงอัน อันอยู่โอ้นั่นดาบจึงดาบจึงผลละ
ครับผมแถวเวียดนาม
เออ
ครับ
โอ้ หินนี่ขนไปหลายตัว
ครับ
อันเพิ่นกำลังได้สร้างอันแนวกั้นน้ำบักไงที่ว่า
ครับ วันนี้ญาติธรรมผู้เจริญโดยศีลโดยธรรมกับมาหลายครับปู่อยากฟังธรรมะกับหลวงปู่จัก น้อยหนึ่งนะครับก็เป็นขวัญกำลังใจในผู้ที่ปฏิบัติธรรม ผู้ที่เจริญศีลภาวนามาเนี่ยเราก็หลายอยู่นะครับผม
อาการบ่มีหยังก็คอยทำบุญไปให้ทานไป
ครับ
รักษาศีลศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง
ครับ
ทานก็ให้มีหยังก็ให้ไปเรียกว่าทาน
ครับ
เมื่อผลบุญบริบูรณ์แล้วคนก็จะให้ตอบแทนคือเก่าน่ะ